สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับสสรังสิมันต์โรมแห่งพรรคก้าวไกลครับก็มาแสดงความยินดีล่วงหน้ากับพลเอกประวิตรนะครับที่กำลัง จะเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐคนใหม่แต่ความจริงแล้วคุณประวิตรอายุมากแล้วควรจะไปใช้ชีวิตเกษียณที่บ้านแล้ว ประเทศไทยบอบช้ำมามากแล้วครับอย่าให้ทำร้ายประเทศไทยมากไปกว่านี้เลย ตอนนี้ที่ผมบันทึกไว้ก็คือวันพฤหัสบดีที่ 14 พฤษภาคม 2563 ครับ 9:08 น.ครับคุณโรม ทวีตเมื่อ 10 นาทีที่แล้วครับ 10 นาทีที่แล้ว 10 นาทีที่แล้วนะครับก็เรียกว่ามี คน เข้าไปส่งข้อความให้เหมือนกันนะครับ เช็คหน่อยดีลตำแหน่งและต่อรองลงตัวก่อนนั้นกลุ่มสามมิตรสมคิดตอนนี้มาอยู่ข้างประวิตรนะครับ งั้นเราไปเช็คข่าวพลังประชารัฐหน่อยนะครับ แต่คุณรังสิมันต์โรมเหมือนกับ แสดงความยินดี 8 ชั่วโมงที่แล้วนะครับอันนี้ 8 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ บิ๊กป้อมเอาจริงบิ๊กป้อมเอาจริง พังงาด ว่าที่หัวหน้าพลังประชารัฐหลังล็อบบี้กรรมการบริหาร 23 คนลาออกทั้งสมศักดิ์ สุริยะธรรมนัสด้านอุตตมะยอมถอย จับตาเตรียมปรับโหมดหลังพรก.เงินกู้ขณะแฮงรอเจาะคิว รัฐมนตรีนะครับ นี่ 8 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ 8 ชั่วโมงที่แล้วมาดูนะครับ ตู้ปันสุขพลังประชารัฐอุตตมะยอมลาออกถอยให้บิ๊กป้อมตามคาด ต่อไปมีการตำแหน่งนำตำแหน่งในครม.มาปันสุข และคงแย่งกัน ยิ่งกว่าตู้ปันสุข แต่เป็นแค่สุขของพลังประชารัฐขณะที่ชาวบ้านจะสุขแบบกบต้มเดือดตราบใดที่นายกยังเป็นคนเดิมน้ำจะยิ่งเดือดปัญหาจะยิ่งเพิ่มขึ้นครับ นี่ครับอันนี้เมื่อ1ชั่วโมงเกือบ1ชั่วโมงที่แล้วนะครับ23 นาทีที่แล้ว สัญญาณแตกหักข่าวล่าอุตตมะสาวนายนลาออก 9 โมง สัญญาณแตกหักนะครับ อ่านหน่อยครับ ข่าวนายอุตตมะสาวนายนยื่นใบลาออกจากหัวหน้าพรรค สะท้อนให้เห็นการขยับเขยื้อนภายในพรรคพลังประชารัฐความแหลมคมเป็นอย่างยิ่งมิได้อยู่ที่การลาออกอย่างสุกงอมของนายอุตตม สาวนายนเพราะหลังจากประชุมครม.วันอังคารที่ผ่านมานายอุตตมะในส่วนที่รัฐเปิดเผยการเข้าพบ และสนทนากับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและยืนยันคำมั่นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและจะไม่มีการปรับครม.แต่อย่างใด เป็นการยืนยันได้เพียงครบ1สัปดาห์การลาออกของนายอุตตมะก็ตามมา จากพรรคพลังประชารัฐนี่คือความละเอียด ความอ่อนไหวอย่างสูงหากจับความเคลื่อนไหวภายในพรรคพลังประชารัฐ แม้ในเบื้องต้นจะปรากฏลักษณะข่าวปล่อยก็เป็นข่าวปล่อยอันมีพื้นฐานจากความเป็นจริง อย่างน้อยที่สุดแม้จะได้รับ การปฏิเสธจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณแต่คนที่ออกมายอมรับว่ามีการกดดันจริงมาจากรัฐมนตรีที่เรียกว่าสี่กุมารไม่ว่าจะเป็น อุตตมะสนธิรัตน์สุวิทย์ ที่น่าสนใจอย่างมากเป็นการเคลื่อนไหวของกลุ่มในแนบแน่นกับพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณเท่ากับเป็นการสะท้อนความจริง ความต้องการของกลุ่มการเมืองภายในพรรคพลังประชารัฐว่าต้องการให้กลุ่มของนายอุตตมะพ้นจากตำแหน่งกรรมการบริหารพรรคเพื่อเปิดทางให้พลเอกประวิตรเข้าไปแทนที่ น่าสังเกตว่าการเคลื่อนไหวเพื่อกดดันกลุ่มของนายอุตตมะสาวนายน และดำเนินการอย่างต่อเนื่องจะมีคำมั่นจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ตามเพื่อเป็นการ บีบ แล้วก็พูดถึงการเปลี่ยนแปลงจากกรรมการภายในพรรค เริ่มจากการลาออกของนายณัฐพลทีปสุวรรณตามมาด้วยการลาออกของนายสุชาติชมกลิ่น และที่สุดตามมาด้วยการออกของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าทำให้จำนวนกรรมการบริหารที่ลาออกเกินกึ่ง มีผลที่ทำให้ โดยปริยายต้องมีการเปลี่ยนแปลง การบริหารทั้งชุดนี่คือขุดขัดแย้ง ที่แตกแยกครั้งใหญ่ครับขอบคุณมติชนนะครับ แล้วก็48นาทีที่แล้วครับสามมิตรธรรมนัสกับลำหนุนบิ๊กป้อมเป็นหัวหน้าพรรค นี่ครับ โอเคนะครับสสพลังประชารัฐ พอที่มีความเป็นคนนั้น มีบ้างไหม1ชั่วโมงที่แล้วครับศึกในอกพลังประชารัฐเดือดอีกสามมิตรธรรมนัสพลิกขั้วผนึกกำลังเซ็นไขก๊อกกรรมการบริหารพรรคตามเกมพี่ใหญ่ บีบการเปลี่ยนตัวหัวหน้าพรรค นี่ครับไทยรัฐออกแล้วนะครับ สามมิตรธรรมนัสสวิงหนุนพี่ใหญ่พลิกเกมเขย่าเก้าอี้พลังประชารัฐครับ นี่ครับ เรามาดูแบบล่าสุดกันดีกว่าครับแฟนรายการล่าสุดนะครับ ล่าสุด2นาทีที่แล้วคุณอ๊อฟชัยนนท์ใช่ไหมคุณอ๊อฟชัยนนท์2นาทีที่แล้วนะครับลือสนั่นเดี๋ยวดูก่อนผมเพื่อ อ๊อฟชัยนนท์นะครับ ผู้สื่อข่าวนะครับ ผู้สื่อข่าวช่อง25ลือสนั่นบิ๊กป้อมผงาดว่าที่หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐหลังอุตตมะยอมถอยข่าวสดรายงานอุตตมะ สาวนายนหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐตัดสินใจลาออกจาก หัวหน้าพรรคแล้วคาดมีการเปลี่ยนแปลงต้นมิถุนาและปรับครม.ตามมาครับ อุตตมะถอยแล้วบิ๊กป้อมผงาดหลังล็อบบี้ผงาดว่าที่หัวหน้าพลังประชารัฐหลังล็อบบี้23กรรมการบริหารลาออกครับ สั้นๆเลยครับสั้นๆขออนุญาตรีทวีตครับ หากบิ๊กป้อมเป็นหัวหน้าพลังประชารัฐแค่เดินยังจะไม่ไหว connection คดโกงยาวจากเชียงใหม่ถึงสุไหงโกลก ไม่สงสารตัวเองก็สงสารพวกกุหน่อย ครับ50นาทีที่แล้วย้อนไปนะครับย้อนไป1ชั่วโมงที่แล้วสัญญาณแตกหัก เหมือนกันครับพลิกเกมเพื่อหวัง พรรคพลังประชารัฐอยากให้พรรคตัวเองสูงขึ้นควรเอาเอ ออกและมาปั่นอะไร ชาวทวิตเตอร์ไทยแลนด์ คล้ายกับโลโก้พรรคพลังประชารัฐ8ชั่วโมงที่แล้วครับ8ชั่วโมงที่แล้ว โอเคก็หมดประเด็นแล้วนะครับสำหรับพรรคพลังประชารัฐครับแฟนรายการ ก็ อันนี้ ก็ต้องเช็คข่าวกันต่อไปนี่สุด ข่าวพรรคพลังประชารัฐที่เป็นกระแสนะครับสิ้นสุด 9:15 น.นะครับ ก็ต้องดูกันต่อไป ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกนะครับผมรีบนำมาเสนอให้กับแฟนรายการทุกท่าน ในเชิงของการเมืองนะครับว่าหัวหน้าพรรคคนใหม่พลังประชารัฐ พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณนะครับ ขอบคุณแฟนรายการที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมครับ